อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีนะคะทุกคนมาแล้วนะคะแม่ค้ามาแล้วจ้ามาแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสามนาทีนะคะตามที่สัญญาไว้เลยเนาะว่าวันนี้เราจะมาไลฟ์สดคุยกันเนาะตั้งใจมาอ่าสุขสันต์วันอ่าอ่าวันลอยกระทงด้วยจะเป็นวันสงกรานต์ทุกทีเลยติดทุกทีเลยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างอืมก็เข้ามาทักทายกันนะคะวันนี้ก็แม่ค้าก็ตั้งใจมาแบบธีมธีมผ้าไทยธีมอ่าธีมว่าวันลอยกระทงเนาะทุกคนไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะผ้าไทยวันนี้นะคะที่จะพามานำเสนอก็จะเป็นผ้าไทย ผ้าไทยกางเกงผ้าไทยนะคะที่หลายๆคนถามกันว่ามีสีอะไรบ้างนะคะมีทั้งหมดห้าสีนะถ้าใครอยากดูเดี๋ยวจะให้ดูช่วงหลังเนาะแต่เดี๋ยวจะพูดคุยกันไปนะคะสวัสดีนะคะทุกคนทักทายได้นะคะอ่าพูดคุยได้นะคะอยากจะดูสินค้าตัวไหนบอกได้เนี่ยก็อย่างที่บอกสวัสดีค่ะใครเอ่ยจัดมุมกล้องลอยกระทงครับพี่มิใครเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเอาใหม่จัดกลุ่มก้อนลอยกระทงครับพี่มี่ใช่สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์คุณนิพนธ์ใช่คนนั้นที่เรามาทักกันวันวันก่อนนู้นไลฟ์นู้นใช่ไหมคือจะบอกว่ามี่เนี่ยก็จะเป็นอะไรทุกเทศกาลเลยคือมี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรไม่ได้ไปปาร์ตี้อะไม่ได้ไปปาร์ตี้กับคนนู้นคนนู้นสวัสดีนะคะสบายดีนะคะวันนี้ไปลอยกระทงที่ไหนทางนู้นได้ไปลอยกระทงไหมได้มีงานไหมเขาได้เรียกเขาจัดงานกันไหมจัดงานเหมือนกับคนไทยจัดกลุ่มไปลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานกันนี่ว่าเป็นอะไรที่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรจะได้ไม่ไม่ลืมเมืองไทยไม่เขาเรียกอะไรหายคิดถึงเมืองไทยอะไรแบบเนี้ยอืมตัวเมียส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวจัดฮาโลวีนก็คือจัดของมี่เนี่ยหมายความว่านี่ก็ไปทำงานแหละแต่งหน้าเป็นผีอะไรเงี้ยไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า ไม่มีคนไทยแถวนี้เลยครับพี่มี่หรออย่างที่บอกเลยนะคะก็เนี่ยมี่อาจจะเป็นคนที่จัดจัดฮาโลวีนก็คือแต่งหน้าฮาโลวีนบ้างอะคริสต์มาสก็จะแต่งชุดเหมือนมาขายของมากกว่ามี่มีความรู้สึกว่าเหมือนมันสนุกเหมือนมาจัดแล้วแบบนี้มันสนุกเนาะแล้วก็แบบ entertain กับให้กับลูกค้าแล้วก็กับตัวเราด้วยเราก็ชอบอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเอาตัวนี้ก่อนเลยนี่ลูกค้าขาลูกค้าจำสินค้าตัวนี้ได้ใช่ไหมนี่ตัวนี้จริงๆจะบอกว่าทุกเขาเรียกอะไรทุกทุกทุกไลฟ์เลยเราก็จะนำนำมาเสนอให้กับทุกคนนะนะคะได้ดูสินค้าตลอดเลยจะบอกว่าสินค้าตัวนี้นะคะลูกค้าจำได้ไหมว่าจะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาในช่วงพักนึงแล้วนะคะก็ขายดิบขายดีก็นำเข้ามากันอีกนะคะก็จะบอกว่าหลายๆคนสอบถามว่าพี่มี่ขาหนูอ่ะอยากได้อ่าชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วเนี่ยแต่หนูอยากจะได้แบบกระติบอะหนูอยากจะได้กระติบแบบใหญ่กว่าคืออันนี้มันเล็กไงเพื่อนๆนึกออกไหมอันนี้เป็นชุดชุดแบบ เขาเรียกอะไรอะกระติบข้าวเหนียวซึ่งเป็นคือใครอะสวัสดีนะคะทักทายได้นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่แบบเนี่ยนะคะแบบกระติบแบบสามนิ้วนะคะส่วนอันนี้จะเป็นชุดใหม่ที่เข้ามานะคะจะเป็น กระติบเออเขาเรียกอะไรชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วขนาดไซส์ห้านิ้ว ห้านิ้วนะคะนี่ นี่ซึ่งกระติบจะห่างกันนี่หลายๆคนที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเนี่ยอยากจะได้คือกระติบไม่พอใส่หุงข้าวเหนียวแล้วมันก็ไม่พอใส่อ่ะคือมันเล็กมากอะไรแบบนี้เนาะแต่นี่ว่าสำหรับคนที่กินคนเดียวแบบนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะส่วนอันนี้สำหรับห้านิ้วเดี๋ยวให้ดูแบบชิ้นอันนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวตีกันอ่ะให้ดูแบบชิ้นนี้ก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วนะคะสำหรับชุดนี้ชุดนี้นะคะจะมีทั้งหมดหกชิ้นหกชิ้นนะคะให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเลยนะคะหนึ่งชิ้นชิ้นแรกจะเป็นกระจะกระดาษกระด้งเรียกกระด้งกระด้งและกระดาษไม่แน่ใจ location คิวเบกค่ะสวัสดีค่ะ อยู่คิวเบกค่ะเนี่ยนะคะสามารถสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ช้อปปิ้งวิด เอมี่ ดอท ซี เอ เข้าไปสั่งได้เลยมีสินค้านะคะครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะเออถ้าไม่รู้นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท ช้อปปิ้งวิดเอมี่ ดอท ซี เอ หรือว่าทางเว็บไซต์ทางบ้านฟ้านะคะก็จะเป็นใช้ชื่อเดียวกันก็คือ Shopping with Emmy's ไปดูสินค้าได้เลยมีสินค้าทุกอย่างนะคะอยู่ในนั้นได้เลยหรือว่าจะสอบถามตรงนี้ก็ได้นะคะโอเคชิ้นแรกอย่างที่บอกไปนะคะชิ้นแรกเลยนะคะก็จะเป็นกระจาดนะคะเนี่ยหนึ่งชิ้นหนึ่งที่หนึ่งชุดอย่างที่บอกมีทั้งหมดหกชิ้นเนี่ยนะคะจะมีเนี่ยกระดาษหนึ่งอันนะคะแล้วก็จะมี กระป๋องนะคะเป็นสแตนเลสนะคะนี่เลยเป็นสแตนเลสนะคะสำหรับใช้หุงข้าวเหนียวนะคะเราจะใช้ใส่น้ำแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีหวดให้เราซึ่งเป็นหวดจิ๋วขนาดนี้นะมีฝาให้ด้วยนะคะนี่เป็นหวดขนาดนี้นะคะมีฝาให้ด้วยแล้วก็จะใช้เวลาเรานึ่งใส่น้ำนะคะแล้วก็นึ่งตั้งเตานะคะหุงหุงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะสลับสลับแบบนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวมาใส่กระดาษตัวนี้แล้วเราก็จะคนข้าวเหนียวใช่ไหมพอคนข้าวเหนียวเสร็จเราก็จะมาใส่กระติบแบบนี้ซึ่งกระติบอันนี้อย่างที่บอกไปอะว่ามันเป็นไซส์สามนิ้วซึ่งชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ เป็นชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วไซส์สามนิ้วนะคะเนี่ยก็จะมีอันสุดท้ายก็จะเป็นพายนะคะมีพายให้ด้วยนะคะหนึ่งชุดดังนั้นชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า แต่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วก็หลายๆคนที่ยังไม่รู้นะคะสินค้าเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะคะด้วยการเอาใจลูกค้าด้วยการสั่งชุดนี้มาเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเนี่ยพี่มี่ขากระติบหนูอ่ะไม่พอใส่ค่ะกระติบมันเล็กมากเลยดังนั้นจะบอกว่าวันนี้นะคะเราเอาใจลูกค้าโดยการนี่เลยหนึ่งชุดนะคะมีกระจาดให้หนึ่งชุดมีกระจาดมีนี่ นะคะอันนี้เป็นกระป๋องใส่น้ำนะคะสแตนเลสนะคะนี่ให้หนึ่งชิ้นอ่ะเป็นชิ้นที่สองนะคะหวดนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะซึ่งจะไม่เหมือนกับลายของขนาด ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะเสร็จแล้วจะมีฝาให้มีฝาแล้วก็จะมี กระติบซึ่งจะบอกว่ากระติบนี้นะคะก็จะเป็นกระติบขนาดไซส์ห้านิ้วหลายๆคนที่บ่นว่าโหพี่มี่ขาเนี่ยกระติบอันนู้นมันเล็กมากเลยอ่ะหนูใส่ข้าวเหนียวไม่พอกินเลยอะไรอย่างนี้นี่เลยจ้ะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเปิดนี่ เนี่ยนะคะก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะสามารถใส่ให้จุใจไปเลยนะคะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันแบบนี้นี่นะคะแล้วอันสุดท้ายก็เป็นพายนะคะเป็นพายแบบนี้นะคะราคาของชุดนี้นะคะของไซส์ห้านิ้วเนี่ยจะราคาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าเก้า คือก็จะมากขึ้นมาห้าเหรียญดังนั้นนะคะลองไปตัดสินใจดูนะคะว่าอยากจะได้ชุดไหนเดี๋ยวให้ดูสองไซส์อุ้ยกูจะเด้งหน้าเด้งหลังเนี่ยนะคะลองมาดูลองดูนะคะว่าสนใจชิ้นไหนชิ้นนี้เป็นชุดสาม สามเซนอ่ะสามนิ้วนะคะกระติบสามนิ้วนะคะส่วนชุดนี้จะเป็นกระติบห้านิ้วนะคะลองไปตัดสินใจดูนะคะว่าอยากจะได้ชุดไหนเนาะเพราะว่าบางคนก็อ่าเขาเรียกอะไรใช้ตามความต้องการว่าอยากจะได้ไซส์ไหนอะไรแบบนี้เนาะสวัสดีนะคะทักทายได้นะคะอยากจะดูสินค้าตัวไหนฮัลโหลน้องนิชาบ้างเหรอคะคนสวยนี่ก็อยู่แอดมอนตันน้องทัพทิมออกไปแล้ว นิชารู้จักคนชื่อทัพทิมไหม สวัสดีค่ะใครเอ่ยสวัสดีชื่อชื่อชื่ออะไรคะอ่านเราอ่านแต่สวัสดีคุณโสดโสด <laughs> สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ยทักทายได้ค่ะ ไม่ได้เจอกันเลยค่ะอยู่ไทยคุณโสดโสดชื่ออะไรคะทักทายได้นะไม่ต้องซื้อของก็ทักทายได้นะคะคุยกันได้นะแค่แบบว่าเข้ามาทักทายกันแบบให้กำลังใจกันแล้วก็มาสุขสันต์วันลอยกระทงแค่นั้นก็พอค่ะ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนี้ขยับก่อนแต่สายตาก็ดีมากด้วย ชื่อดีค่ะดีเหรอดีใช่ไหมชื่อ <laughs> สวัสดีนะคะคุณดีสบายดีนะคะอยู่แถวไหนคะนี่คุณดีอยู่แถวไหนคะขอบคุณนะอุตส่าห์แวะเข้ามาทักทายกันค่ะอืมนี่อยู่ทางคิวเบกค่ะน่ารักค่ะวันนี้เรามาแบบนัดแนะกันไว้ว่าเราอ่ะจะมาแบบธีมธีมลอยกระทงไงนี่มีเจ้าคุณลอยกระทงผมไม่ให้ดูนิชานิชานี่เนาะคุณดีนี่ดูนี่ดูนี่นี่กระทงของฉัน <laughs> ฉันทำกระทงมาลอยนี่รอเหยื่ออยู่นัดเหยื่อไว้ว่าแบบว่าเนี่ยเข้ามา ชุดนึ่งข้าวเหนียวนี้เดี๋ยวนิชาจะสั่งช่วงไปบ้านคุณย่านะคะน่ารัก อ่ามาชุดนึ่งข้าว เก๋ดีค่ะพี่มี่อยู่มิสซิซอกาอ๋อสวัสดีค่ะคุณดีๆอยู่มิสซิซอกาอยู่ก็ประมาณนี้เคยไปแถวนั้นอืมคนไทยเยอะนะมิสซิซอกา เนี่ยนะอะมาลอยกระทงด้วยกันจริงๆแล้วจะรอเหยื่อก่อนแล้วก็จะมาลอยกระทงทีหลังน้องอ่าอะไรน้องนิชาคุณดีดูด้วยอาจจะให้ดูด้วยกันไปเมื่อกี้เนี่ยนะน้องนิชาพี่มี่จะบอกอีกครั้งนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้น้องนิชาจะไม่ทันรู้พี่มี่จะบอกว่าชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วเนี่ยรอบแรกที่เข้ามานะคะมันจะเป็นไซส์กระติบกระติบสามนิ้วแบบนี้ใช่ไหมนี่จะเป็นแบบนี้มีหวดใช่ไหมแล้วก็มี เนี่ยนะคะ นี่ ก็จะเป็นอ่ามีอันนี้นะคะ มีทั้งหมด หก ชิ้นใช่ไหมเป็นกระติบแล้วก็มีไซส์สามนิ้วใช่ไหมจะบอกว่ารุ่นที่สองที่เข้ามาเนี่ยน้องอ่านิชาเอาใจคนที่บ่นว่าพี่มี่ขากระติบไม่พอค่ะกระติบเล็กมากดังนั้นเอาชุดไซส์หกนิ้วมากระติบหกนิ้วเนี่ยเข้ามาแล้วหกถึงห้าพี่มี่หกนิ้วกระติบหกกระติบหกนิ้วมานี่ก็จะเป็นไซส์นี้เนี่ยนะคะนี่อันนี้ก็คือกระติบใหญ่สะใจสำหรับคนที่บ่นว่าใส่ไม่พอจ้ะใส่กระติบใส่ข้าวเหนียวไม่พอนี่เลยนะคะก็จะมีสองไซส์นะถ้าน้องนิชาอยากได้ต้องแบบระบุก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งผิดนะจะมีไซส์อ่ากระติบหกนิ้วนะคะแล้วก็กระติบหกถึงห้าพี่ไม่แน่ใจนะและหกนิ้วหกนิ้วส่วนอันนี้เป็นอีกอันนี้จะเป็นกระติบสามนิ้วนะหนูดูให้นั่นก่อนนะเหมาะกับตอนแคมปิ้งใช่เลยชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วนะคะมีสองไซส์นะมีไซส์ขนาดสามนิ้วกับไซส์อ่าหกนิ้วนะคะราคาต่างกันนิดหน่อยอันนี้อยู่ที่ชุดสามนิ้วเนี่ยราคา ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ชุดห้านิ้วราคา สามสิบห้าจุดเก้าเก้า ลองไปตัดสินใจดูว่าอยากได้แบบไหนคือหน้าตามก็จะต่างกันเห็นไหมคือแบบสีมันอาจจะต่างกันกระติบมันก็จะสีแล้วก็ไซส์ใหญ่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงลองไปตัดสินใจดูนะคะอันนี้เป็นชุดหวดนึ่งข้าวเหนียวจิ๋วนะถ้าใครสนใจนะคะสอบถามได้นะเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวจะล่วง จะบอกว่าวันนี้นะคะก็จะทยอยทยอยเดี๋ยวก็มีลูกค้าแบบคือจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าตั้งใจว่าจะขายของค้าๆรวมๆกันไปด้วยเพราะว่าคือจริงๆเราก็แบบสัญญากับลูกค้าไว้หลายคนแล้วนะว่าเดี๋ยวจะไปขายยาฝั่งนู้นแต่ถึงเวลาจริงวันนี้ธีมมันไม่ได้ไงธีมวันนี้มันเป็นผ้าไทยมันต้องขายอุปกรณ์แบบไทยๆอ่ะนึกออกไหมเอออ่ะนี่ให้ดูนะคะสำหรับหลายๆคนที่สอบถามมาว่ากางเกงผ้าไทยค่ะเพราะว่าเมื่อวานมีลูกค้าคนนึงส่งข้อความมาว่ามีชุดไทยไหมเราแบบว่าเราจะบอกตามตรงว่าเราอ่ะไม่ชอบขายผ้าไทยที่แบบว่าเป็นเต็มองค์อ่ะน้องนิชาแบบเป็นผ้าไทยแบบเขาเรียกอะไรชุดแบบสบายสบงอะไรแบบนี้เราจะไม่ใช่เป็นสายขายแบบนั้นไงเราจะเป็นประเภทที่แบบเอากางเกงผ้าไทยมาใส่กับเสื้อแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเป็น mix mix and match อะไรประมาณนี้ให้ลูกค้าแบบว่าเอาไปแบบแต่งแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยผ้าไทยนะคะนี่ตามนี้เลยลูกค้าตามนี้เลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็นสีม่วงนะเขาเรียกกางเกงกระโปรงแต่บางคนอ่ะเขาจะเรียกว่ากระเปงเออแต่เราก็ไม่ถนัดเรียกกระเปงเราจะเรียกกระโปรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่เลยนะคะสวยแบบนี้นะคะเอาไปใส่กับคือจะบอกว่าอันนี้มันแต่งง่ายตรงไหนรู้ไหมมัน สไตล์พี่มี่เก๋ๆใช่คือจริงๆอ่ะน้องนิชาอันนี้เราอ่ะมันก็ว่าไม่ได้บางคนเขาอาจจะแบบชอบแบบเป็นผ้าไทยแบบเต็มองค์สบายอะไรแบบนี้เหมือนไปงานจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราแต่งแบบเนี้ยมันแต่งได้หลายแบบมากเลยนะเอาไปใส่กับเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามธรรมดาเลยสีขาวธรรมดาเลยนะเก๋ไปเลยแบบนั้นอ่ะแบบนั้นก็น่ารักพี่มี่ก็ชอบแต่งแบบนั้นดูแบบนี้ซะก่อนเห็นไหมแบบนี้ก็คือมันก็แบบเฮ้ยมันก็เปรี้ยวไปอีกหรือว่าคุณจะใส่แบบเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้ใส่ยังไงก็ได้แต่งให้มันเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีนะคะทุกคนทักทายได้นะคะเนี่ยนะคะนี่เป็นสีฟ้านะจริงๆแล้วจะบอกว่ามีทั้งหมดนะคะห้าสีห้าสีนะมีสองลายแต่ลายนกยุงเนี่ยจะมีห้าสีมีทั้งหมดนะคะมีสีม่วงสีม่วงที่แม่ค้าใส่อยู่ แม่ค้าใส่อยู่สีม่วงนะแล้วก็จะมีสีสีอ่าอันนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีอ่าส้มสีส้มเขาเรียกอะไรส้มแบบส้มทองอ่ะส้มทองอ่ะนะคะแล้วก็จะมีสี สีน้ำเงินทั้งหมดห้าสีนะคะสีก็จะประมาณนี้นะถ้าใครสนใจอ่ะนะคะอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติม สามารถบอกได้นะคะข้างหลังจะเป็นสม็อกแบบนี้นะนี่เลยเมื่อวานลูกค้าถามมาว่าเนี่ยเออแบบนี้เป็นชุดไทยไหมเราบอกว่าเราไม่มีอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราจะมีเป็นกางเกงผ้าไทยแบบนี้พอเราส่งไปเสร็จปุ๊บเขาเฮ้ยคือชอบแบบนี้ไปอีกคือเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมันมันเขาอาจจะเห็นเราว่าเราไป match ด้วยไป match กับน้องนิชาว่าเหมือนพี่มี่อ่ะใส่กับพี่มี่เองอย่างเงี้ยเราให้ดูว่าเอ้ยเรา match อย่างเงี้ยออกมาเขาก็เลยเฮ้ยชอบแบบนี้เออเขาจะได้ไปไปแต่งไม่จำเป็นจะต้องแบบไปซื้อเต็มองค์มาใส่เพราะบางทีอ่ะถ้าใส่แบบนี้มันจะดูวัยรุ่นด้วยไงมันจะดูแบบเหมือนเราไม่ไม่แก่มากเลยประมาณนี้แม้แม้ว่าเราจะแก่ นะคะผ้าไทยเนี่ยจะบอกว่ามีเยอะมากนะคะที่นำเข้ามาเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆแต่จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะขายของค้ากันไปเรื่อยๆเลยนะ